ตัวอย่างต่อไปนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการสร้างไฟล์บีบอัดที่ป้องกันการขยายไฟล์ที่อยู่ด้านในด้วยรหัสผ่าน คนที่มีรหัสผ่านเท่านั้นที่สามารถจะขยายไฟล์ที่อยู่ด้านในออกมาได้นะครับ วิธีการก็เปิดไปยังไฟล์หรือว่าโฟลเดอร์ที่ต้องการจะสร้างเป็นไฟล์บีบอัด ในที่นี้ก็จะใช้โฟลเดอร์ test เป็นตัวอย่างนะครับ เมื่อเราต้องการจะสร้างไฟล์บีบอัด เราก็คลิกเมาส์ขวาบนไฟล์หรือว่าโฟลเดอร์ที่ต้องการนะครับ จากนั้นก็คลิกไปที่เพิ่มเข้าเอกสาร ชื่อเอกสารนะครับก็ตั้งชื่อตามที่ต้องการ จากนั้นก็คลิกไปที่สืบค้นไปเลือก Drive เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการจะเก็บไฟล์นี้นะครับ ในที่นี้ก็จะเก็บเอาไว้ที่ Desktop นะครับ แล้วก็คลิกปุ่ม Save จากนั้นก็เลือกว่าจะใช้รูปแบบ RAR หรือว่า Zip แล้วก็ไปคลิกที่ตั้งรหัสผ่าน ก็คือจะเป็นการป้องกันการขยายไฟล์ด้วยรหัสผ่าน จากนั้น ให้ทำเครื่องหมายถูกหน้าแสดงรหัสผ่าน แล้วก็ป้อนรหัสผ่านที่ต้องการลงไปในช่องรหัสผ่าน จากนั้นก็คลิกปุ่มตกลง แล้วก็คลิกปุ่มโอเค ก็จะเป็นการสร้างไฟล์บีบอัดขึ้นมา จากนั้นก็รอสักครู่ หลังจากที่สร้างไฟล์บีบอัดขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อเราเปิดไฟล์บีบอัดขึ้นมา เมื่อเราดูด้านในนะครับ เราก็จะพบว่าไฟล์ต่างๆนั้นมีดอกจันอยู่ภายใน อยู่ด้านหลังชื่อของไฟล์นะครับ นั่นแสดงว่ามีการเข้ารหัสต่อไปเวลาที่ต้องการจะขยายไฟล์ออกมาเนี่ย ก็จะต้องป้อนรหัสผ่าน คือมันจะมีกรอบให้เราใส่รหัสผ่าน ถ้าเราใส่รหัสผ่านไม่ถูกต้องเนี่ยก็ไม่สามารถจะขยายออกไปได้ แต่ถ้าเกิดป้อนรหัสผ่านถูกต้อง ก็สามารถจะขยายออกมาได้ป้อนไม่ถูกต้องนะครับก็ไม่สามารถจะขยายออกมาได้ ก็สามารถจะไปประยุกต์ใช้อย่างเช่นต้องการจะโฆษณาเว็บเรานะครับ เราก็ใส่ไฟล์ที่เราแจกไปเนี่ยอาจจะใส่รหัสผ่านเป็นชื่อเว็บเราก็ได้ หรือว่าส่งไปให้เพื่อนนะครับ เราก็ส่งรหัสผ่านไปด้วย ในกรณีที่คนอื่นมาเปิดไฟล์นี้และไม่มีรหัสผ่าน ก็ไม่สามารถจะเปิดขยายไฟล์ต่างๆ ที่อยู่ด้านในออกมาได้นะครับ